สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับไผเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยหนากุหลาบเธอ
มาแล้ว เดี๋ยวสิไปแต่งอยู่มันเป็นน้ำแสงขอยอยู่แสงไก่กว่าเจ้า
สบายดีเด้อ FC สาวน้อง
น้องดัดเพิ่นเดินทางมาแล้วเนาะพี่น้องจะได้ไปอยู่หันจักเดือน
เดือนก่อนเขาเที่ยวมาได้
มาอยู่เขาบ่เห็นโตเจ้าจักเถื่อ
มาค่าเดียวแล้วก็มา
จะเมื่อจะมามือเดียวก็บ่เห็นตอนนั้นข่อยมาของอริตาแล้วเจ้า บ่เห็นเจ้านะ
ขอยไป
บ่เห็นกันจักเถื่อเนาะทุกคน เพิ่นมาอยู่บ้านน้องรัดเพิ่นมาอยู่บ้านไอ้แซงบ่
มาเฮ็ดนา
มาเฮ็ดหน้า หน้าแซงบ่
ตั้งหน้าแซงหน้าปีปีนี้นะ
โอ้น้องรัดเพิ่นเมื่อเฮ็ดหน้าเนาะทุกคนป๊าด
เพราะว่าเอื้อยบ่อยู่เด
ไอ้คำแซงจะแม่นต้องมีบุญวาสนาเนาะ
้
ได้เมียดีดิ
โอ้ยคือว่าเอาตัด
เทั้งงามเทั้งใจดีอีหลีได
แฮงเมื่อยเฮ็ดกินขาเฮ้ยอันนี้แน่เฮ้ยจักหน่อยจักหน่อยเห็นว่าเฮาเฮ็ดแล้วไปนั่งกินเนาะ
เออ
หัวแฮง
เนาะคือหอน้องนัดเพิ่นบ่ได้มาอยู่ห้องผู้ดีเกือบ2เดือนเนาะทุกคนเกือบ 2-3 เดือนเฮิงนะ
แม่น ผู้ได้ลำหน้าอีกผู้ได้จะสิได้มาอีก
นำหน้าปีแต่ว่า
แม่นลำหน้าแล้วก็มาขึ้นมา
ไอซีก็สิได้เมื่อบ้านคือกันแหละมาเฮ็ดหน้า
ไอ้สิก็เฮ็ดหน้า
เฮ็ดคู่ปีแต่ว่าไอซี
เออ
เฮ็ดหน้าคู่ปีบ่ เย้
<laughs> เฮ็ดเด้อเฮ้ย
เฮ็ดได้เว้ยไปทุกคน
แต่ลำหน้าเฮ้ย
เฮาสิออกเมื่อก่อนที่สิไปซื้อเสสวนมากินก่อนจักหน่อยหนึ่งมื้ออื่นสิมาหามื้ออื่นจังสิมาหา
แซว เออมาอื่นก็ได้
อยู่บ่ได้เมื่อบ้านอีกติบัดนี้
เอาเฮาว่าวันเกิดในวีค
มาเลยแต่ว่า มื้ออื่นพุ่นผู้ที่เฮาไปนำกันเด้อมื้ออื่นไปนำกันแต่ว่า
เออ จ้าเบิ่งก่อนว่าสิไปถอนแขวอีก
รัดอยู่ไส
อยู่นี่เวีย
อยู่หน้าตลาดเลาเฮืองนี่บ่
หน้าม.ปลาย
เออจักแขวจักเหลี่ยม
โอ้ยยุงกิน ถอนสองเล่มเพราะว่าแขวมันบ่มีสองเล่มที่ลง
แขวกกบ่
มันล้มแต่ทำอิฐว่าบ่อยากรัดดอกมันล้มมันเล่มตัวนี้นะมันล้มมันปากมันนั่นเอียงไปพี่
อืม เออก็ได้รัดใหม่
วันนี้บางทีเออกินเอียงมันยาก
เพราะว่าเพิ่นน้องรัดเพิ่นเคยรัดอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเอาออกเนาะทุกคนบัดนี้ไปรัดตัวนี้ได้ถอนแขวบัดนี้ ไปเมื่อก่อนเด้อมื้ออื่นเจอกัน
เอาเมื่อมื้ออื่นเจอกัน
เย้สวยก็ยังเนาะเดี๋ยวนี้นะ
ถึกเลขแล้วมื้อแรกนี่นะ
เย้
มื้อแรกถึกเลขแล้ว
ถึกเด็กยังเนาะสบายดีคำสี อีทำไมหน้าคุณ
ถ้าสิสู้ไปแล้วนี่
สวัสดีครับ
เห็นยัง
แกะนี่
โอ้ใช้โซล่าใหม่เบิ่งค่ะ
คัน
คือบ่ใส่ชื่อข่อยอยู่นี่ ซักดูหัวจอกหัวใจแล้วมีความฮักว่าเลยนี่
ซื้อเจ้า ซื้อเจ้าก็ซักไว้ในหูขี่
สิไปไสนี่
ไปไปเมื่อมันค่ำแล้วจะหน่อยถ่ายคลิปไปเลย
ฝนสิตกนะทุกคน
ฮะ
เอาของกินมาให้
ใช่
<laughs> มายามมายาม
ไป เออ
หัวอี
ไปเมื่อมันค่ำแล้วจะถ่ายคลิป
มาทุกคน กลับบ้าน ตอนนี้เขาก็มาหอด เฮือนหรือว่าหอดบ้านเด้อพี่น้อง ผู้ไอ้เปเพิ่นเตรียมหมอเตรียมให้เด้อ สิกินเสสวนเนาะซื้อเสสวนมากินเนาะทุกคนบ่ไปทางใด มาแต่เอา ของกินไปให้บ่าวคำศรี เสสวนขึ้นนะขึ้น10,000ตะกี้100,000เดี๋ยวนี้110,000ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน มีอะไรบ้าง มีตีนไก่มีซี้นหมูแล้วก็ปลาหมึก ลูกชิ้น ปูอัดไข่แล้วก็ อิหยังวะเขาเอิ้น มันมีแบบกระดูกตุ๋นนะกระดูกหมู แล้วก็แจ่วก็สิประมาณนี้เนาะเพิ่นให้ก็ได้อยู่เนาะทุกคน ผักนี่หลายแรงคันซื้อมากินเรือนเขาเจ้าสิให้ผักหลาย พู้ เหลือแล้วนะนี่มันกินสามคน แล้วก็น้ำซุปเนาะทุกคน แบบครบแล้วมีเรามีแต่มาเสียบหม้อแลงกินเท่านั้นจ้า ไปล้างมือ สบายดีนี่ติ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ฉันเลี้ยงเสสวนนะคะ
เจ๊สวน
เสยวนมาเด้อมากินเสยวน แทนแทนแทน มาทุกคนสาวหน่อยสิมาไขแจ่ว ใส่ถ้วย ซื้อมาให้เล็กๆกินเนาะ คิดอยากถ้าดำเคยกินอยู่เคยกินอยู่ตอนนั้นเขาก็ซื้อมาจะกิน แต่เรากินอยู่ดุมเด้ นี่ทุกคนแจ่ว เดี๋ยวสิมาไขแจ่วใส่ถ้วยก่อนเนาะ ว่าสิตื่นแต่เช้าไปหาหน่อไม้ตื่นบ่ทันอีแม่ซ้ำอีแม่เลาสิไปหาเห็ดบ่มื้ออื่น มื้ออื่นเนาะทุกคนเราสิตื่นแต่เช้าไปหาเห็ด ตั้งโมงปลุก เอามาอีกถ้วยน้อยแป้ง จับนำกันก็ได้ แจ่วเพิ่นแซ่บเลยทุกคน ดำเอาถ้วยน้อยมาอีกไปสองอัน แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด ก็จะจีบเลยค่ะ อุ้ยก็ได้อยู่ได นี่ทุกคน โอ้ลืมไปมีอันนั้นนำ เขาให้ปลานำ ใช่ละเปิดอ้ายนี่ติ
เกิด
มันก็ไม่ใช่ มันจะ
บ่พอจะเอาอีก สเปรย์จาน บ่พอเราจึงตักสิอีกเนาะทุกคน
ตักเสียงบ่
ฮะ
เดี๋ยว
กินเสสวนมานี่ สบายดีแต่อย่าเนาะ ตัวได้ใหญ่ๆเนาะทุกคน เย้ ดีใจอยู่บ่ เย้หยิกอึ้งมาอีก ถูกพักเขาบอกอะไรนี่ มาแซ่บๆน้ำกันอุ้ยผักเองนี่ตัวนี้ โอ้ผักอันนั้นผักยังวะ ผักปัง อันนั้นใบผักปัง เอาน้ำซุปลงได้แล้วค่ะ
โดดมัน
พอเสียงลงเนี่ยพอ ไม่ได้ยินนะ
ก็อีพอแจ้งลงนะครับ
เสียงโทรทัศน์ตรงนี้มันจะได้ยินเสียงโทรทัศน์ เดี๋ยวเอาน้ำซุปลงไปก่อนนะทุกคน
ได้ไม่ดาดาม
หมอนมาตัดดิ เปิดอ่ะไอ้ที่อายไปใส่ มันหยอดไปใส่
ที่ชอบ
เดี๋ยวเอาถามบทก่อน
ไปเรียนก็คืออ่า
เปิดอีเมลได้ไหม แม่ได้บ่อยากบ่เปิดอีเมลที่เฮือน แม่กินเสสวนนี่สิ เดี๋ยวให้ร้านเปิดอีเมลก่อนนะทุกคน สิกินน้ำจักหน่อยหนึ่งสิไปซื้อ นี่ทุกคน ฟดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ลงคุย
เป็นอะไร
นี่
ตื่นวะ
แล้วตื่นได้ยังเนาะ
อืม
แล้วคือเมียแล้วเนาะ เราจะสินนำลงก่อนนะทุกคนแล้วก็เอาตีไก่เอียงหันลงก่อน
อืม
แล้วก็
เอาตัวมันเปื่อยยากลง
รับหน้าพิสูจน์ของมัน
เออ
ที่
มันทะเลมีน้ำ
สิ
ที่
จะมาสีซบเลย
ถ่ายคลิปมาอันนึงกับบ่าวคำซีเนาะเพิ่นสิขออนุญาต อันนั้นหยอกผู้สาวเนาะเพิ่นสิเฮ็ดรายการหยอกผู้สาวเนาะทุกคน เพิ่นถามซะหน่อยก็ได้ว่า ขออันอนุญาตก็ให้เฮ็ดให้ถ่าย เพราะว่ามันเป็นเวียกค่ะ เอาตีนไก่ลงไปก่อนเนาะ มันสิประมาณนี้เนาะทุกคนสุดหนึ่งก็ได้อยู่
อืมกระดูก
เอาลงแล้ว
อัพอัพ
ปิดฝาค่ะ ถ่ายอีกประมาณ10 นาทีหรือว่า5 นาทีให้มันฝดก่อนนะทุกคน ไปหาอีกบ่หน่อไม้มื้อ
โคกชีวิตเราพ้นตกมา
นี้แม่ได้สิพาไปหาเห็ด
เป็นบอ
สิทุกท่านบ่ปลุกคนนี้เด้อ 6-7 โมงบ่เราสิไป
ชอบ ดูจะเลิกแล้วเราก็ไป
มืดฝนสิมานะพี่น้อง อยู่เสมืดมืดตกเลยนะแย่ๆเลยแต่ว่าแถวบ้านยังบ่ทันตก สบายดีที่ไทยเนาะ
สบายดี
แต่ก็บอกนี่ที่มาเลยกินเสสวนก็บอกอติทาดาว
สบายดีเด้อกินเสสวน
บอกแห้งนี่ติ
สบายดีเด้อกินเสสวน
มันลากลากเอง
บอกแห้งมาเลยมากินเสสวนนำกันพี่น้อง
ว่าอีสัก
<laughs> สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว ไข่อีกแล้ว ฟดแล้วตอนนี้จ้าบุกบุกบุกแล้ว
อันดับแรกอะมันคือตูดเลย
ใช่นะครับ
จะหน่อย หาอีก
ไม่ใช่มาเลย
เฮ็ดได้ว่าแบบสิ
ข้อลูกศิษย์กับแก้วมาใส่
น้ำมีใช่ปะ
นี่ตลาด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันจ้าเสสวนอาแนมมังกรเนี่ยเขาสิอันนั้นเฮ็ดหน้าปกแนมมังกรมาเด้อ โอเคพอ <laughs> โอ้ย บักลำมันคือดูกันไหนเนาะมีกูนี่หยัง มามามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันสุกแล้ว สุกแล้วนี่
นี่มันเปื่อยเลยมั้ง
เจ็บจะได้
นี่ก็ กินตัวมันสุก สุกแล้วพี่น้องมามาเบิ่งสิชิมก่อนเด้อ เดี๋ยวชิมก่อน เอาเถอะเอา
ลายในตีบาง
สี่
กินกิน มาเริ่มพี่น้องแซ่บๆมันกันจ้า เสสวนเสยวน ตัวนี้หมอตัวมันอยากแบบ
ตัด
มันอยากตัดมันโพดข้าวนึงมันก็ตัดมันบ่คือหมอตัวใหญ่ แต่ก็ได้อยู่ แต่อือบ่ เอาที่มาแซ่บๆกันนะเจ้ บอกได้สิล่ะ
แซ่บๆกันด้วยทุกคน
เสียงแก่ แซ่บบ่ลามยอด บ่ไปกินเทิงเนี่ยเนาะ คือจังแซ่บ สุกแล้ว
จังกี่
มายอดนะไปหาที่โต๊ะ
มันเปื่อยฮะ ตักไปพอ แม่บ่อยากให้คนเพิ่นกินข้าวเลยอ่ะ สุดละ110,000แล้วเนี่ย ขึ้น10,000แบบบ่
แซ่บ
เอาเหี่ย ตอนกี่จีบเอา จีบว่าเลือดตะลาม ตะกี้อันนั้นเสสวนตะกี้เขาเฮ็ดอันนั้น เขาเฮ็ดน้ำหนาแดงกว่านี้ นี่เนี่ยเขาเสาเฮ็ด แซ่บมาก เด้อมันมา
เนี่ย
สิมันกรอบกัน
เจ๊ของ
ไม่เหรอ มันจะพัก สูสีมันเผือกเนาะ โลนึงมาปาสีเนาะสวยสี
เอาซีนมาลำไป
ยืมไม่ได้สีปา
เราจะกินพอขาด
ว่าสีมันหลายหายังลำ หาตอนบ่ ใส่ลูกสีลูกเสือ เอาพักนี่กินพักนี่เอา เมื่อก่อนจะขีบให้เบิ่ง เส้นมันก็สุกปานนั้น
พักมันก็ลำ
เพิ่นแต่ตอนน้อยเดียว เบิ่ง ถ้าจะตีนไก่เปื่อย กด แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กินผักก็ได้จะมีวิตามิน
พ่อของอาจารย์ตุ้มชื่นชื่นเจริญ หรือว่าพ่อของผมนี่ละ เพิ่นติดใจสมุนไพรไบโอตี้ครับ กินแล้วเพิ่นติดใจครับผม เดี๋ยวมาถามเพิ่นเนาะครับว่าเป็นจังไดครับเป็นจังไดครับพ่อ โอ้ครับแก้ขัดขาก็ติดใจกินข้าวย่างไม่ได้ ถ้าแก้ขัดขา
เสียหยวนเสียหยวน
ติดใจครับติดใจหรือเปล่า มาเอาครับ ของที่สองนะครับ ที่แรกครับ ไอ้คนไปครับไปโรงพยาบาล
มันจะจอยบ่ หยอนี่
มาวันนี้เจอ ว่างๆเลยครับ ครับ ได้เลยครับสบาย พ่อก็อายุ70กว่าแล้วครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่สลาม
แซ่บ ต่อไป
คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อ
ต้องมีเด้อ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์บ่จื้อซะบ่เว้า
ฝากกดไลค์กดแชร์
เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ
โฆษณาให้เด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ฝากไว้ไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย
สบายดีเด้อติ บ๊ายบาย
สวัสดี